สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนนะครับ วันนี้ก็จะมาให้ข้อมูลนะครับกับการต่อทะเบียนแล้วก็เสริมคอกนะครับ ว่าเราจะต้องเสียเท่าไหร่นะครับ ก็ เนื่องด้วยข้อมูลแบบนี้มันหายากนะครับ บางทีเราก็ ไม่มีข้อมูล ที่มันเป็นแบบ จากประสบการณ์จริงอะฮะคือผมอะขับกระบะนะครับ แล้วก็ต้องการเสริมคอกเนี่ยฮะคอกเหล็กด้านหลังเสมอหัวนะครับเสมอหัวนะครับ อันนี้พูดถึงคอกข้างนะครับ ในทะเบียนเขาจะเรียกว่าคอกด้านข้างนะครับ คอกด้านข้างนะครับ ก็ปกติแล้วเนี่ยนะครับ รถกระบะเนี่ยเราเสียภาษีนะครับ เสียภาษีหรือที่เรียกว่าต่อทะเบียนเนี่ยนะครับ อยู่ที่ 1,000 กับ 50 บาทนะครับ อันนี้ในส่วนของกระบะแคปนะครับ กระบะแคปนะครับ แล้วก็เงินเพิ่มรถยนต์บรรทุกส่วนบุคคลนะครับ ปี 65 อีก 10 บาท 50 สตางค์นะครับ รวมเป็น 1,060 บาท 50 สตางค์ อันนี้คือที่เราเสียทุกๆปีนะครับ ทุกๆปี อันนี้ก็คือของปีที่แล้วนะครับ หมดเขต 31 มีนา 65 นะครับ วันที่ผมบันทึกวิดีโอเนี้ยจะเป็นวันที่ 4 เมษายนนะครับ ก็คือเพิ่งว่างนะครับ มาทำแล้วก็มันติดเสาร์อาทิตย์ด้วยวันที่ 2 กับที่ 3 นะครับ ทีนี้มาปีล่าสุดก็คือปีนี้นะครับ เริ่มตั้งแต่วันที่ 4 เมษายนก็คือวันนี้นะครับที่ต่อนะครับ 4 เมษายน 2565 นะครับ เราจะต้องเสียนะครับ ค่าคำขอนะครับ 5 บาทในการต่อกระบะ เขาเรียกว่าอะไร คอกข้างนะครับ แล้วก็ เสียค่าขอแก้เพิ่มเติมรายการในทะเบียนคู่มือนะครับ จดทะเบียนนะครับอีก 50 บาทนะครับ ค่าตรวจสภาพรถนะครับ ต้องมาตรวจที่ขนส่งนะครับ ตรวจจากด้านนอกไม่ได้นะครับ ตรวจจากที่ขนส่งนะครับ เสียเพิ่ม 50 บาทนะครับ รวมทั้งหมดนะครับในการแจ้งเปลี่ยนคอกข้างนะครับ ในการแจ้งเปลี่ยนคอกข้างนะครับ ทั้งหมดนะครับ เพิ่มอีก 100 กับอีก 5 บาท นะครับ ฟังไม่ผิดนะครับ เสียเพิ่ม 100 กับอีก 5 บาท นะครับ ซึ่งปกติแล้วเนี่ยถ้าเราฝากต่อนะครับ ตามที่ ตรวจสภาพด้านนอกเนี่ยเขาจะเรียกประมาณ ตั้งแต่ 1,500 1,800 2,000 แล้วแต่พื้นที่นะครับ ซึ่งจริงๆแล้วเราสามารถทำเองได้นะครับ เวลาเรา ไปต่อ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ไปต่อ ไม่ใช่ดิไปเสริมคอกนะครับ ไปเสริมคอก ให้เราเอาใบเสร็จนั้นเก็บไว้นะครับ เพื่อมายื่นขอ แต่ถ้าเราทำใบเสร็จหายก็มาเขียนคำร้องได้นะครับ ที่ เขาระบุในเอกสารนะครับ ขอคำร้องได้นะครับ เหมือนผมเนี่ยไม่ใช่เจ้าของรถนะครับ ก็คือเป็นสามีของเจ้าของรถก็คือภรรยาผมเองเนี่ยนะครับ ก็อยู่ถ้าอยู่คนละที่นะครับ คนละต่างจังหวัดเนี่ยเหมือนแฟนผมอยู่ภูเก็ต ผมอยู่กรุงเทพเนี่ย ก็ให้เขา ส่งสำเนาบัตรประชาชนนะครับ แล้วก็เซ็นสำเนาถูกต้อง แล้วก็ให้เขียนใบมอบอำนาจนะครับ ใบมอบอำนาจเนี่ยมันจะเป็นคำเฉพาะนะครับ แนะนำให้ไปขอที่ขนส่งก่อนนะครับ ว่าขอใบเอกสารใบมอบอำนาจนะครับ เพื่อเราจะส่งไปให้เขาเซ็นนะครับนะส่งให้ภรรยาเซ็นหรืออะไรก็แล้วแต่ คือให้เราเตรียมการไว้ก่อนนะครับ อันนี้คือประสบการณ์นะครับ ผมก็มาเซ็นที่นี่เลยนะครับนะครับ แล้วก็ ประมาณนั้นนะครับ ประมาณนั้นถ้าเป็นเจ้าของรถก็ทำได้เลยนะครับ จ่ายเพิ่มอีกนะครับ ย้ำอีกครั้งนะครับ100กับอีก5บาทในการเสริม คอกเสมอหัวนะครับตำรวจจะได้ไม่ต้อง มาจับเรา นะครับ นะครับ ถ้าเราฝากเขาทำเนี่ยเขาจะเรียกประมาณ 1,000 1,500ที่ผมเห็นต่ำๆนะ 1,500 1,800 2,000แล้วแต่พื้นที่อันนี้ไปเช็คเอาเอง แต่ถ้าเราเสียเวลามานิดหน่อยนะ มาที่ขนส่งเลยนะครับ จ่ายเพิ่มอีก105บาทเท่านั้นเองครับ โอเคสำหรับคลิปนี้ก็เดี๋ยวจะยาวเกินไปนะครับ ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับ หากมีข้อสงสัยอะไรประการใดนะครับ ก็ มา คอมเมนต์ไว้ใต้ช่อง YouTube ของผมนะครับ เดี๋ยวผมจะไล่ตอบให้แล้วกันนะครับสำหรับคลิปนี้หวังว่าคงจะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยสำหรับประชาชน ทั่วๆไปนะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ